สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาเที่ยววัดไผ่เขียวนะคะ หรือวัดเวฬุวนารามค่ะ อยู่แถวเขตดอนเมืองนี่เองนะคะ เข้ามาทางสงประภาเข้ามาในถนนเวฬุวนารามค่ะ ตอนนี้เราไหว้พระเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค้นเหล่า The Adventure ทั้ง 6 ตัวนะคะ ก็จะเดินออกจากทางวัดนะคะ อยู่ตรงกันข้ามค่ะ ไปถ้ำพญานาคนะคะ ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของวัดไผ่เขียวนะคะ ตามมาชมค่ะ วัดไผ่เขียวตั้งอยู่ในเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครนะคะ เราใช้เส้นทางถนนวิภาวดีรังสิตค่ะ แล้วก็เลี้ยวเข้าตัดเข้าถนนสงประภานะคะ ขับไปอีกสักระยะหนึ่งจะพบทางเลี้ยวเข้าถนนวัดเวฬุวนารามนะคะ เราก็เลี้ยวไปเลยค่ะ ขับไปจนสุดเลยนะคะ จะเห็นวัดตั้งอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังใช้ทางสะพานภูมิพล1ค่ะ เพื่อลงพระราม3ค่ะ ถึงวัดแล้วนะคะ วัดเวฬุวนารามค่ะ เดี๋ยวเราพาไปสักการะพระประธานในพระอุโบสถกันก่อนค่ะ
พุทธศาสนา ขอให้เงินทองไหลมาเทมา อนุโมทนา
เห็นโดเรมอนไหมคะ อยู่ในพระอุโบสถ วัดเวฬุวนาราม หรือวัดไผ่เขียวค่ะ ภาพนี้เจออุลตร้าแมนพ่นไฟด้วยค่ะ อุ๊ยอุ๊ยเจอซุปเปอร์แมนด้วย ตามด้วยสไปเดอร์แมนค่ะ อยู่ใกล้กันเลย มีใครเห็นบ้างไหมคะ สังเกตดูดีๆ เจออีกหนึ่งตัวค่ะ ไอ้มดแดงใกล้คนใส่เสื้อสีเขียว หนุมานก็อยู่ตรงนี้
นี่จะเจอทั้งหมด 6 ตัว
วัดเวฬุวนารามหรือวัดไผ่เขียวนะคะ มีที่ถ่ายรูปนะคะ มีจุดให้ เช็คอินกันถ่ายรูปขึ้นโซเชียลกันหลายจุดเลยค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะพาไปชมถ้ำพญานาคานะคะ อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกันเองค่ะ ตอนนี้เราไหว้พระเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค้นเหล่า The Adventure ทั้ง 6 ตัวนะคะ ก็จะเดินออกจากทางวัดนะคะ อยู่ตรงกันข้ามค่ะ ไปถ้ำพญานาคนะคะ ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของวัดไผ่เขียวนะคะ ตามมาชมค่ะ